สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีมากที่หมอจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้า เพราะว่าทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด กันยาจะตรงกับวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก หรือว่า World Rabies Day สำหรับวันนี้หมอก็เลยจะยกเรื่องราวของพิษสุนัขบ้าเนี่ยมาพูดให้ทุกคนฟังนะคะ เนื่องจากว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นโรคที่มีมานานมากๆมากๆมากๆแล้วทั้งในประเทศไทยและก็ทั่วโลก แต่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังไม่เคยที่จะหมดหรือว่าหายไปเลยแม้แต่ปีเดียวนะคะ มีสัตว์ป่วยที่จะต้องเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะ รวมถึงมีคนที่ต้องติดโรคพิษสุนัขบ้าจากทั้งสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แล้วก็สัตว์จรอีกมากมาย สำหรับวันนี้ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ ใครที่ยังไม่เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสาเหตุของโรคพิษสุนัขบ้ากันก่อนดีกว่านะคะ โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยตัวเชื้อมันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ มันสามารถที่จะติดต่อแล้วก็ก่อโรคได้ในแมมเมลหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเลยนะคะ ในภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สามารถจะเกิดอาการของโรคพิษสุนัขบ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว กระต่าย กระรอก ลิง วัว หมู หนู หรือแม้แต่ค้างคาว แล้วก็ในคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นเฉพาะในสุนัขเท่านั้นเนี่ยก็ถือว่าเข้าใจผิดนะคะสำหรับโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ถือได้ว่าเป็นโรคสัตว์สู่คนหรือว่าซูโนซิสที่ร้ายแรงที่สุดโรคหนึ่งเลยทีเดียว สุนัขและก็แมวรวมถึงสัตว์พาหะอื่นๆที่มีเชื้อไวรัสในร่างกายแล้วเขาก็จะขับเชื้อออกมาผ่านทางน้ำลายนะคะ โดยการกัดข่วนหรือแม้แต่น้ำลายที่มันกระเด็นเข้าทางเยื่อเมือกอย่างเช่นเข้าปากหรือเข้าตาเนี่ยมันก็สามารถที่จะก่อให้เกิดโรคในคนได้นะคะ หลังจากที่คนรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยปกติเนี่ยระยะเวลาการฟักตัวของโรคเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เกินหนึ่งปี ส่วนใหญ่ในคนที่ได้รับเชื้อนะคะ จะมีอาการของโรคหลังจากรับเชื้อประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ วัน หรือว่าบางทีก็เฉลี่ย หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ก็จะมีอาการทางระบบประสาทจากการที่สมองอักเสบ แล้วก็ไขสันหลังอักเสบค่ะ เรามาดูอาการในสัตว์กันก่อนดีกว่านะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถสังเกตสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ทั่วไปได้นะคะ ว่าตัวไหนเข้าข่ายที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า อาการของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์แบ่งได้เป็น สาม ระยะหลักๆนะคะ ระยะแรกเนี่ยกินระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันที่สัตว์ป่วยจะมีอาการดูคล้ายการป่วยทั่วไป อาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างนะคะ บางตัวก็จะหงุดหงิดมากขึ้นนะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยระยะนี้เราจะเห็นได้ว่าสัตว์จะมีม่านตาที่ขยายผิดปกติ แล้วก็ตอบสนองกับแสงช้ามากนะคะ ระยะต่อมาเป็นระยะตื่นเต้นนะคะ เรามักจะพบสัตว์ป่วยในระยะนี้เนี่ยชัดเจนนะคะว่าเข้าข่ายโรคพิษสุนัขบ้า เพราะว่าจะมีการตอบสนองอย่างรุนแรงต่อสิ่งกระตุ้น กระวนกระวายวิ่งไปมานะคะ อาจจะไล่งับอากาศคนหรือว่าสัตว์อื่นได้ มีเสียงหอนที่ผิดปกตินะคะ ลิ้นห้อย น้ำลายไหล ถ้าถูกขังจะกัดกรงแล้วก็ดึงโซ่อย่างรุนแรงเลย สำหรับระยะที่สามนะคะ ก็คือระยะอัมพาต สุนัขจะมีอาการขาเปลี้ยอ่อนแรงโดยเฉพาะขาหลังนะคะล้มแล้วก็จะไม่สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ จะเป็นอัมพาตเกือบทั้งตัว และก็จะตายในที่สุดค่ะ โดยในบางครั้งนะคะ สัตว์ป่วยแต่ละตัวอาจจะไม่ได้ต้องมีอาการตามสเต็ปแบบนี้ก็ได้นะคะ บางตัวอาจจะมีอาการระยะแรกแล้วไปเป็นระยะอัมพาตเลยก็ได้นะคะ หรือบางตัวเนี่ยพอเป็นระยะตื่นเต้นเสร็จสัตว์ป่วยก็อาจจะตายเลยก็ได้ค่ะ ในบางครั้งนะคะ เราก็อาจจะเรียกสัตว์ป่วยที่มีอาการเด่นชัดในระยะตื่นเต้นว่าป่วยแบบดุร้ายก็ได้นะคะ และเราก็เรียกสัตว์ป่วยที่มีอาการเด่นชัดในระยะอัมพาตว่าป่วยแบบเสื่องซึมก็ได้ค่ะ และในสัตว์นะคะที่โดนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าตัวอื่นกัดนะคะ จะมีอาการหลังจากที่สัมผัสเชื้อหรือว่าโดนกัดในช่วง สามถึงแปด สัปดาห์ซึ่งสั้นกว่าในคนนะคะ ซึ่งระยะเวลาป่วยรวมนะคะของสุนัขและก็แมวที่แสดงอาการของโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว ตั้งแต่ระยะแรกจนถึงระยะอัมพาตก็จะกินเวลาราวๆสิบวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่คนหรือว่าสัตว์โดนสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ทราบประวัติกัดนะคะ แล้วเราสงสัยว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเราก็เลยต้องสังเกตอาการหรือว่ากักขังสัตว์ตัวนั้นไว้ดูอาการประมาณสิบวันค่ะ สำหรับอาการในคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ตามจริงแล้วก็แบ่งได้ประมาณสามระยะใกล้เคียงกับในสัตว์เลย อาการที่แสดงออกจะเป็นอาการของสมองอักเสบ แล้วก็ไขสันหลังอักเสบนะคะ ในระยะแรก สองถึงสาม วันแรกเนี่ยจะมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็คือมีไข้ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ แล้วก็เจ็บปวดบริเวณที่โดนกัดนะคะ ในระยะต่อมาเนี่ยก็จะมีอาการของทางระบบประสาทชัดเจนมากขึ้น จะมีคลุ้มคลั่ง ตื่นเต้นง่าย กระสับกระส่าย ไม่ชอบแสงสว่างนะคะ ไม่ชอบลม ไม่ชอบเสียงดัง อยู่ไม่นิ่ง กลืนลำบาก ส่วนในระยะท้ายนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีภาวะหายใจล้มเหลว หัวใจหยุดเต้น โคม่า และเสียชีวิตในเวลาอันสั้นค่ะ Rabies หรือว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยรักษาไม่ได้นะคะ ตายอย่างเดียวเลยทั้งในคนและก็ในสัตว์ แต่เราสามารถป้องกันได้นะคะ ด้วยการทำวัคซีนในสัตว์เลี้ยง ซึ่งถ้าสัตว์เลี้ยงเรามีวัคซีนป้องกันตัวเขา มันก็จะป้องกันมาถึงตัวเราด้วยนะคะ และสำหรับตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวไปวุ่นวายกับสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ทราบประวัติไม่มีเจ้าของนะคะ เพราะว่าถ้าโดนกัดข่วนเป็นแผลลึกขึ้นมาเนี่ยตัวเราเองเนี่ยที่จะต้องกังวลใจแล้วก็ต้องเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะทำได้ง่ายมากๆเลยก็คือการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและก็แมวของเรานะคะ โดยที่เข็มแรกเนี่ยเราจะสตาร์ทเมื่อสัตว์อายุ สาม เดือน แล้วเราก็จะกระตุ้นเข็มต่อไปภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน จากนั้นเนี่ยเราจะต้องฉีดทุกปีนะคะ ปีละครั้ง ใครที่เข้าใจผิดคิดว่าวัคซีนพิษสุนัขบ้าฉีดครั้งเดียวแล้วอยู่ตลอดไปเนี่ยต้องเข้าใจใหม่ด้วยนะคะ แนวทางการปฏิบัติเมื่อถูกสุนัขจรหรือว่าสัตว์อื่นข่วนกัดนะคะ อย่างแรกที่สุดเลยเราต้องหาน้ำมาล้างแผลเพื่อชะล้างเอาเชื้อโรคแล้วก็น้ำลายของสัตว์เนี่ยออกให้เร็วที่สุดนะคะ ล้างไปนานๆเลยนะคะ ปล่อยให้น้ำไหลผ่านประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยจะดีมาก และถ้ามีสบู่เราควรจะล้างสบู่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องซับเช็ดแผลให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าที่สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดรอบปากแผล และก็ทาเบตาดีน จากนั้นก็ปิดแผลเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ และสำหรับแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเมื่อโดนสัตว์กัดนะคะ ทาง ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาได้แบ่งระดับการสัมผัสกับโรคพิษสุนัขบ้าออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเนี่ยจะเบาสุดนะคะ ก็คือไม่มีแผลไม่มีรอยถลอกอะไรเลย แต่ว่าสัมผัสกับน้ำลายหรือว่าเลือดสัตว์ เราไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะสังเกตอาการสัตว์อย่างน้อย สิบ วัน เพื่อดูว่าสัตว์เนี่ยมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ระดับที่สองก็คือสัตว์เนี่ยมาเลียแผลเรา หรือเราถูกสัตว์กัดข่วน เป็นรอยช้ำ หรือว่าเป็นรอยถลอก ผิวหนังถลอก แต่อาจจะไม่มีเลือดออกนะคะ และในระดับที่สองนี้เราก็ควรจะล้างแผลใส่ยาฆ่าเชื้ออย่างดีนะคะ และถ้าสัตว์ที่มากัดเราเนี่ยเป็นสัตว์จร หรือว่าเราไม่ทราบประวัติ ไม่สามารถที่จะกักขังไว้ดูอาการได้นะคะ เราควรจะฉีดพิษสุนัขบ้าให้กับตัวเราเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่าป้องกันได้แต่รักษาไม่ได้ สำหรับระดับที่สามนะคะ ถือได้ว่ารุนแรงแล้วก็ hardcore ที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากว่าสัตว์กัดข่วนจนเป็นแผลเปิดนะคะ ผิวหนังฉีกขาดมีเลือดออกนะคะ ควรจะรีบล้างแผลอย่างเร็วที่สุด แล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อนะคะ ในกรณีที่เป็นแผลระดับสามจากสัตว์จร หรือว่าสัตว์ที่เราไม่ทราบประวัติ ควรจะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าทุกกรณี และก็ควรจะฉีดอิมมูโนโกลบูลิน ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันที่ฉีดเข้ามาในร่างกายโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องรอสร้างจากวัคซีนนะคะอันนี้ก็ควรฉีดในกรณีนี้ด้วย และถ้าเป็นไปได้เราสามารถขังสัตว์ตัวนั้นไว้ได้เพื่อดูอาการ สิบ วันเนี่ยเราก็ควรจะขังสัตว์ไว้เพื่อดูอาการค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับแนวทางการฉีดวัคซีนในคนกรณีที่โดนสัตว์กัดข่วนเป็นแผลในระดับ สองถึงสาม ตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาได้แบ่งไว้นะคะ ก็คือมีรอยถลอกช้ำเลือดออกนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่เคยได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้ามาก่อนในชีวิต จะต้องฉีดวัคซีน ห้า เข็มนะคะ ในวันที่ ศูนย์ ก็คือวันที่โดนกัด วันที่ สาม วันที่ เจ็ด วันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ และถ้าผู้ป่วยที่โดนสัตว์กัดนะคะ เคยได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้ามาบ้างแล้วในชีวิตนะคะ ถ้าเพิ่งได้รับมาไม่นานไม่เกิน หก เดือนเนี่ย ฉีดกระตุ้นอีกแค่เข็มเดียวก็คือวันที่โดนกัดได้เลยนะคะ แต่ถ้าฉีดมานานมากกว่า หก เดือนแล้ว ก็ต้องได้รับวัคซีนกระตุ้นอีก สอง เข็มนะคะ ก็คือวันที่ ศูนย์ ในวันที่ได้รับเชื้อและในวันที่ สาม ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นแผลในระดับที่สามเนี่ยรุนแรงมากเราก็ควรจะฉีดอิมมูโนโกลบูลินด้วยในทุกๆกรณีเลยค่ะ เรามาดูความเข้าใจผิดที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้ากันหน่อยดีกว่านะคะ หมอเชื่อว่าเก้าความเข้าใจผิดเนี่ยหลายๆคนไม่ทราบจริงๆนะคะ หลายๆคนคิดว่าโรคพิษสุนัขบ้าเกิดในสุนัขเท่านั้นนะคะ อาจจะเข้าใจผิดจากชื่อโรคก็ได้ แต่จริงๆแล้วอย่างที่หมอบอกเกิดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้ทุกชนิดเลยนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าฉีดวัคซีนครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็จะป้องกันไปได้ตลอดไป ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่นะคะ ต้องกระตุ้นทุกปี โรคนี้เป็นเฉพาะหน้าร้อนก็ไม่ใช่อีกนะคะ เชื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกฤดูเลย แต่เราจะไปเข้าใจผิดว่าหมาจะบ้าตอนอากาศร้อนนะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าโรคนี้รักษาได้ ไม่ใช่เลยนะคะ โรคนี้ตายเท่านั้นนะคะ บางคนนะคะก็เข้าใจว่าโรคนี้จะติดต่อผ่านทางการกัดเท่านั้น จริงๆแล้วอย่างที่หมอบอกไปนะคะ การกัดการข่วนนะคะ หรือแม้แต่ว่าเชื้อมันกระเด็นเข้าตาเข้าปากเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดโรคได้ค่ะ บางคนมีความเชื่อว่าโดนหมาบ้ากัดให้ใช้รองเท้าแตะตบแผลแล้วจะหายนะคะ จริงๆเชื้อไม่หายนะคะ แต่ว่าแผลตรงนั้นจะช้ำมากขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆวิธีนี้เนี่ยควรจะลืมแล้วก็ลบไปได้แล้วนะคะ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าล้างแผลด้วยน้ำเปล่าก็พอ จริงๆเราควรจะใช้สบู่นะคะ ถ้าหาสบู่ได้ หรือเมื่อล้างแผลเสร็จเราก็ควรจะรีบใส่ยาฆ่าเชื้อนะคะ บางคนคิดว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นเฉพาะในหมาแมวจรจัดเท่านั้น จริงๆไม่เลยนะคะ ในสัตว์ที่มีเจ้าของที่ไม่เคยฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นได้เหมือนกันนะคะ พาหะอาจจะมาจากหนูที่เข้ามาในบ้านเรานั่นเอง บางคนเข้าใจผิดคิดว่าลูกหมาลูกแมวมันยังเด็กอยู่ ไม่เป็นโรคนี้แน่นอนนะคะ แล้วบางทีเวลากัดเราก็อาจจะแค่คันฟัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอบอกไประยะฟักตัวของโรคเนี่ยอาจจะแค่สามสัปดาห์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกหมาได้รับเชื้อมานะคะ ตอนมาอยู่กับเราตอนย้ายบ้านมาอายุ สองถึงสาม เดือนก็สามารถที่จะแพร่โรคให้เราได้แล้วค่ะ เรามาย้ำกันอีกทีนะคะ ถ้าโดนสัตว์จรกัดเนี่ยเราจะต้องทำตามนี้นะคะ สี่ขั้นตอนง่ายๆเลยก็คือทำแผลใส่ยาขังหมาหาหมอนะคะ แล้วก็ในกรณีที่หาหมอเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนด้วยก็จะดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ทั้งคนที่เลี้ยงสัตว์และก็คนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถที่จะแชร์ต่อไปได้นะคะ แม้ว่ามันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้ามากมายอยู่แล้วทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Google แต่หมอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนที่ผ่านมาเห็นได้เข้าใจโรคพิษสุนัขบ้ามากขึ้นนะคะสำหรับใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะ บ๊ายบาย